สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DoiaryZzZz นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการ์ตูนเก่ากันนะครับ ซึ่งก็เป็นการ์ตูนแนวภูตผีปีศาจเพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันฮาโลวีนนะครับ กับการ์ตูนเรื่องมืออสูรล่าปีศาจหรือว่า Jigoku Sensei Nube กันนะครับ
宇宙天地ヨガ力量幸福群馬号来諸侯。我が左手に封じられし鬼よ、今こそその力を示せ。
สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างดักแก่นิดนึงนะครับ เพราะว่าก็ตีพิมพ์มาตั้งแต่ช่วงต้นยุค เก้าสิบ ก็เคยมีลงตีพิมพ์ในซีคิดแล้วก็มีฉบับรวมเล่มออกมา ถ้าใครอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ยน่าจะพอทันการ์ตูนเรื่องนี้อยู่นะครับ โดยมืออสูรล่าปีศาจเนี่ยก็จะเป็นการ์ตูนแนวสยองขวัญนะครับ แล้วก็เน้นตลกผสมผสมกันไป ถึงแม้ว่าช่วงหลังๆถึงกลางเรื่องเนี่ยจะเริ่มมีความเป็นโชเนนสายหลักนะครับ มีต่อสู้ มีอัปเกรดพลัง มีสู้กับบอสนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องหรือว่า setting หลักๆเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องสยองหรือว่าภูตผีปีศาจที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ ซึ่ง setting หลักของเรื่องเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนประถมโดโมรินะครับ ซึ่งก็จะมีอาจารย์ประจำชั้นป ห้าทับสาม ที่ชื่อว่านูเอโนะเมซุเกะนะครับ หรือว่าที่นักเรียนเนี่ยจะเรียกว่าครูนูเบ ซึ่งภายนอกในสายตานักเรียนเนี่ยนูเบก็จะเป็นครูที่ค่อนข้างจะบ้องๆนะครับ ชอบเล่นตลกโปกฮาไปกับนักเรียนนะครับ แต่จริงๆแล้วครูนูเบเนี่ยมีความลับอยู่ที่มือข้างซ้ายของเขา ก็คือมืออสูรนะครับ ซึ่งเป็นมือที่แต่เดิมเนี่ยอาจารย์นูเบเคยสู้กับปีศาจจนมือขาด หลังจากนั้นเนี่ยแกก็เลยทำการผนึกปีศาจตัวนั้นเนี่ยไว้ในมือข้างซ้ายของตัวเอง หลังจากนั้นเนี่ยนูเบก็เลยใช้มืออสูรเนี่ยคอยปกป้องนักเรียนจากเหล่าภูตผีปีศาจที่มารังควาน ซึ่งนอกจากตัวนูเบที่เป็นพระเอกแล้วเนี่ยตัวละครหลักๆในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเหล่านักเรียนชั้นป ห้าทับสาม ที่มีนูเบเป็นครูประจำชั้นนะครับ อย่างเช่นฮิโรชิ เคียวโกะ มิกิ มาโคโตะ แล้วก็คัตสึยะนะครับ ซึ่งเรื่องราวของนูเบในช่วงเล่มแรกๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเรื่องผีที่จบในตอนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าด้วยลายเส้นแล้วก็จังหวะในการเปิดตัวผีเนี่ยคือทำออกมาได้น่ากลัวมาก คือตอนที่อ่านเรื่องนี้สมัยตอนเด็กๆเนี่ย คืออ่านจบเล่มแล้วกลัวติดตาไปหลายวันเลยนะครับ คือมันจะมีผีตัวพีคๆนะครับ อย่างเช่นผีฮานาโกะในห้องน้ำ ผี เท เค เด เค ที่เป็นผีตัวขาดสองท่อนที่โดนรถไฟทับนะครับ หรือว่าผีเสื้อกั๊กแดงเนี่ย อันนี้เรียกว่าเป็นการโดน jump scare ด้วยหนังสือการ์ตูนนะครับ คือเจอหน้าผีเปิดมาเป็นหน้าคู่นะ คือตอนเด็กเนี่ยเรียกว่าร้องจากเลย หรือแบบมาแนวหลอนก็แบบคุณแมรี่อย่างเงี้ย ที่ถ้าหาชิ้นส่วนตุ๊กตาไม่ครบก็จะโดนแบบฉีกแขนฉีกขาอะไรเงี้ย ซึ่งเหล่าภูตผีปีศาจที่อยู่ในเรื่องนูเบเนี่ยมันก็จะเป็นพวกตำนานเมืองหรือว่าผีที่มีชื่อเสียงนะครับ รวมไปถึงพวกโยไกหรือว่าภูตผีปีศาจในตำนานนะครับซึ่งพอพวกนักเรียนของนูเบเนี่ยไปโดนผีหลอกหรือว่าโดนปีศาจเล่นงานเนี่ยครูนูเบเนี่ยก็จะมาปกป้องนักเรียนด้วยมืออสูรนะครับซึ่งมันก็จะมีปีศาจที่โผล่มาเป็นตัวละครรองนะครับมีบทไปยาวๆอย่างเช่นยูคิเมะนะครับซึ่งก็จะเป็นปีศาจหิมะหรือว่ายูกิออนนะนะครับซึ่งก็จะทำการหลอกล่อผู้ชายที่ติดอยู่กลางภูเขาหิมะแล้วก็จะพรากดวงวิญญาณไปแต่ว่าเจแกเนี่ยดันตกหลุมรักนูเบนะครับแล้วก็ตามก็ลอกติกนูเบไปจนจบเรื่องนะครับหรือว่าทามาโมะที่เป็นปีศาจจิ้งจอกนะครับคือพี่แกเนี่ยมาฝึกวิชาแปลงกายแล้วก็แฝงตัวอยู่ในสังคมมนุษย์แล้วก็หมายตาหัวกะโหลกของศิษย์เอกของนูเบอย่างฮิโรชิเนี่ยเพื่อให้ตัวแกสามารถสำเร็จวิชาแปลงกายได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งทามาโมะเนี่ยก็จะเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็คู่แข่งของนูเบไปจนจบเลยนะครับส่วนตัวละครฝั่งมนุษย์อย่างเด็กในห้องเรียนของนูเบเนี่ยแต่ละคนมันก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ character จัดแล้วก็ชัดเจนนะครับอย่างเช่นตัวฮิโรชิเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่หัวไม่ดีเลยไม่เก่งแต่ว่ามีความกล้าหาญแล้วก็เก่งฟุตบอลนะครับหรือว่านางเอกฝั่งเด็กอย่างเคียวโกะเนี่ยก็จะมีความแก่นกะโหลกนะครับเป็นตัวละครเด็กผู้หญิงสายซึนตามสไตล์ของการ์ตูนยุคนั้นนะครับหรืออย่างมิกิที่เป็นเด็กประถมทรงตุ้มซึ่งก็เป็นตัวแสบประจำกลุ่มนะครับที่ก็มักจะชอบเล่นพิเรนหรือว่าเล่นแผลงๆจนทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้องเจอผีหรือว่าวิญญาณอยู่บ่อยๆหรืออย่างหนูน้อยมาโคโตะนะครับซึ่งก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะขี้กลัวนะครับแล้วก็มักจะเป็นตัวโดนซึ่งเอาจริงๆพวกเด็กห้องนูเบเนี่ยช่วงแรกๆมันเจอผีมันก็กลัวอยู่แต่ว่าพอมันเจอผีบ่อยๆเข้าแล้วก็นูเบเนี่ยก็จะคอยมาช่วยเหลืออยู่ตลอดนะครับทำให้พวกนี้เนี่ยหลังๆเริ่มไม่กลัวผียิ่งเล่มหลังๆเนี่ยอย่างคฤหาสน์ปีศาจเนี่ยพวกเด็กแม่งใส่ชุดเกราะสู้กับปีศาจกันเลยทีเดียวซึ่งนอกจากเรื่องความน่ากลัวของภูตผีปีศาจในเนื้อเรื่องที่เป็นที่กล่าวขวัญเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นที่ล่ำลือของมืออสูรล่าปีศาจก็คือฉาก service นะครับที่เรียกได้ว่าบางเล่มโดยเฉพาะเล่มยี่สิบแปดเนี่ยไม่สามารถเอาให้คนอื่นอ่านได้เลยทีเดียวซึ่งมืออสูรล่าปีศาจภาคแรกเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดเล่มจบนะครับโดยเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะไปจบที่นูเบเนี่ยสามารถควบคุมอสูรที่อยู่ในมือซ้ายของตัวเองได้แล้วก็ส่งวิญญาณคูมินาโกะที่เป็นผู้ที่ช่วยนูเบเนี่ยผนึกอสูรเอาไว้ในมือซ้ายให้ไปสู่สุคติได้สำเร็จนะครับก่อนที่นูเบเนี่ยจะแต่งงานกับยูคิเมะแล้วก็ย้ายไปสอนที่คิวชูซึ่งฉากจบที่เป็นวิธีจบการศึกษาเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวก่อนที่หลายปีต่อมาเนี่ยนูเบก็ได้มีการออกภาคต่อนะครับก็คือมืออสูรล่าปีศาจนีโอซึ่งภาคใหม่เนี่ยก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องความน่ากลัวแล้วนะครับโดยจะเป็นเรื่องราวสิบปีหลังจากที่นูเบเนี่ยย้ายกลับมาสอนที่โรงเรียนประถมโดโมริอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องคอยต่อสู้กับองค์กรร้ายที่พยายามที่จะปลุกชีพเหล่าปีศาจขึ้นมาจากขุมนรกซึ่งภาคนีโอเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสิบเจ็ดเล่มจบนะครับซึ่งในความที่ภาคใหม่อย่างนีโอเนี่ยมันขาดเสน่ห์หลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความสยองขวัญเนี่ยทำให้เรื่องนี้ก็เรตติ้งก็ drop ลงเยอะพอสมควรแต่ก็ถือว่าให้ผู้อ่านที่เคยอ่านนูเบภาคแรกเนี่ยได้เห็นเหล่าเด็กๆห้องนูเบ เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็โผล่มาให้หายคิดถึงนะครับซึ่งหลังจากจบภาคนีโอเนี่ยอาจารย์มาคุระแล้วก็อาจารย์โอกาโนะเนี่ยก็กลับมาในรอยทางความสำเร็จแบบเดิมนะครับกับมืออสูรล่าปีศาจ เอส ที่กลับไปเล่าเรื่องราวแนวภูตผีปีศาจเป็นแนวสยองขวัญแบบจบในตอนเหมือนเดิมซึ่งภาค S เนี่ยก็จะเน้นไปในทางของตำนานเมืองที่มันค่อนข้างเข้ากับยุคสมัยใหม่มากขึ้นนะครับอย่างเช่นเรื่องผีในเน็ตเป็นต้นแต่ว่าภาคนี้มันก็สั้นๆนะครับแค่สี่เล่มจบซึ่งนอกจากมืออสูรล่าปีศาจที่เป็นซีรีส์หลักนะครับอาจารย์โชมาคุระแล้วก็อาจารย์ทาเคชิโอกาโนะเนี่ยก็ได้มีการแต่งภาค spin-off ของตัวละครอิซึนะซึ่งเป็นตัวละครคนทรงฝึกหัดสาววัยรุ่นที่ใช้คุระกิซึนะออกมาเป็นแนวเซเนนหรือว่าการ์ตูนสำหรับเด็กโตนะครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะติดเรทแล้วก็น่ากลัวกว่าภาคหลักค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นเซเนนซึ่งก็ออกมาทั้งหมดสิบเล่มจบนะครับแต่ภาคนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในไทยนะครับซึ่งถ้าใครเกิดคิดถึงอยากกลับไปย้อนหาอ่านนูเบเนี่ยก็ถ้าเป็นภาคใหม่ๆอย่าง นีโอ หรือว่าภาค S เนี่ยก็ยังสามารถหาได้ตามร้านหนังสือนะครับถึงจะเก่าหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นพวกอีบุ๊กเนี่ยก็น่าจะหาง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นภาคแรกเนี่ยก็น่าจะหายากหน่อยนะครับต้องไปหาซื้อตามพวกร้านหนังสือมือสองเออแล้วจริงๆนูเบเนี่ยมันก็มีเป็นฉบับอนิเมะด้วยนะครับเห็นใน ทู ไอ ดี เนี่ยมีลงไว้ครบเป็นภาคไทยด้วยซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันก็จะน่าจะอยู่แถวๆประมาณช่วงเล่มสิบสองไปจบแถวๆช่วงปีศาจพลิกหมอนนะครับที่ทำให้เคียวโกะเนี่ยไปติดอยู่ในโลกคู่ขนานที่นูเบเนี่ยเสียค่าให้กับปีศาจจนพิการไปก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากจะสัมผัสความ nostalgia เนี่ยก็สามารถไปลองหาอ่านตามร้านหนังสือมือสองได้นะครับหรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยอ่านเนี่ยถ้ามีโอกาสได้อ่านก็ขอแนะนำเลยนะครับเรื่องนี้ทั้งหลอนตลกแล้วก็ต่อสู้แอคชั่นครบรสเลยทีเดียวย้อนกลับมาอ่านตอนโตก็ยังสนุกอยู่นะครับสำหรับภาคหลักภาคแรกก็ถ้าใครเนี่ยอยากให้พูดถึงการ์ตูนหรือว่าอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถเมนทิ้งเอาไว้ได้นะครับ